สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็ น้องตัวนี้เขาจะมาทุกวันเลยนะคะ พอบ่ายสามบ่ายสี่ ทุกวันประมาณเวลาเดิม เนี่ยค่ะน้องเขาก็จะมาโดดหาแมลงกิน มันคือนกอะไรเอ่ย สีเขาสวยมากๆเลยนะ น้องเขาคุ้นมากเลยค่ะ ไม่กลัวเลยค่ะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพอตกเย็นอีกนิด ก็จะมีนกหลายชนิดที่เขาบินมา กระรอกก็มีนะคะ สีน้องเขาสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้แสงสว่างอีกนิด อันนี้ก็แอบถ่ายนะคะ เพราะว่ากลัวน้องเขาจะตกใจ เริ่มใกล้มาแล้วค่ะ ตรงนี้เริ่มสว่างแล้ว เดี๋ยวจะเห็นสีเขาชัดนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง นี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ จ๊ะเอ๋ อยู่นั่นไง สีของเขาสวยนะคะ กระโดดไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเข้ามาอีกแล้ว